โรงเรียนเขื่องในเจริญราษฎร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานี เขต 1 ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลเขื่องใน หมู่ที่ 4 ถนนแจ้งสนิท ตำบลเขื่องใน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ดำเนินงานภายใต้การบริหารของนายสุริยาโทนุการ ผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้มุ่งมั่น พัฒนา และนำพาโรงเรียนสู่ความเป็นเลิศ รวมถึงการสนับสนุนจาก นายวรวิทย์โสภาพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานี เขต 1 ที่นี่ โรงเรียนเขื่องในเจริญราษฎร์ สถานที่แห่งความสุขและความทรงจำ บ้านหลังที่สองของพวกเรา ที่ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่สำหรับการเรียนรู้ แต่ยังเต็มไปด้วยชีวิตชีวา และมิตรภาพอันงดงาม พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้มอบนโยบายการศึกษา เรียนดี มีความสุข ซึ่งมุ่งเน้นการสร้างสมดุลระหว่างการเรียนรู้และความสุขของนักเรียน โรงเรียนเขื่องในเจริญราษฎร์ได้น้อมรับนโยบายนี้และปรับใช้ในทุกมิติ เพื่อพัฒนาการศึกษาที่เติมเต็มทั้งความรู้และความสุขอย่างแท้จริง โรงเรียนเขื่องในเจริญราษฎร์ มุ่งมั่นพัฒนาการเรียนการสอนด้วย2รูปแบบหลัก ได้แก่ ห้องเรียนสายชั้นพิเศษ ซึ่งแบ่งออกเป็นห้องเรียน AP และ IEP เพื่อเสริมสร้างทักษะขั้นสูง และห้องเรียนสายชั้นปกติ ที่เน้นการเรียนรู้แบบองค์รวม ครอบคลุมทั้งด้านวิชาการ และการพัฒนาทักษะชีวิต โรงเรียนของเรามุ่งมั่นส่งเสริมให้นักเรียนได้ค้นพบความชอบและศักยภาพของตัวเอง ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ในห้องเรียน หรือการเข้าร่วมกิจกรรมชมรม ที่เปี่ยมไปด้วยแรงบันดาลใจ เพื่อพัฒนาทักษะและความฝันที่นำพาพวกเขาสู่อนาคตที่สดใส ที่นี่เราไม่ได้เรียนรู้เพียงการเป็นนักเรียนที่ดี แต่ยังเรียนรู้การเป็นเพื่อนที่ดี การร่วมมือช่วยเหลือกัน และการใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชน เพื่อเติบโตเป็นบุคคลที่มีคุณค่าอย่างแท้จริง โรงเรียนเขื่องในเจริญราษฎร์ มุ่งมั่นเตรียมความพร้อมให้นักเรียนก้าวสู่ยุคดิจิทัล ด้วยทักษะที่จำเป็น ผ่านการเรียนรู้ทั้งในห้องเรียนและกิจกรรมเสริมที่หลากหลาย เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจ ความคิดสร้างสรรค์ และความพร้อมสำหรับอนาคตที่เปี่ยมไปด้วยโอกาส ที่นี่โรงเรียนเขื่องในเจริญราษฎร์ ไม่ใช่เพียงสถานศึกษา แต่คือบ้านแห่งความทรงจำที่เปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มและความสุขในทุกๆวัน